สานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ไปก็ขอบันดาแต่พุทธบริษัทฟังความเป็นมาเรื่องราวตอนที่14สําำหรับตอนนี้เป็นตอนที่14ตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องกรรมกรรมบรท10กับสินห้าควบกันเพราะว่าข้อห้ามเหมือนกัน อที่สิข้อทีตอนที่สินี้ขอพูดถึงข้อที่2ของศีนลนัะกมบหสดสิบกัรมบหส0ิบก็เป็นข้อที่สองชิ้นหก็เป็นข้อที่สที่นี้กล่าวว่าทินาธานาเวรมณีเที่แปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นจากการถือเอาทรัพย์สินของคนอื่นที่เขาไม่ให้เราโดยชอบธรม แต่ก่อนที่อาจารย์ที่บายบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายก็เตือนใจกันไว้ก่อนรายการนี้เป็นรายการหนีนรกคําว่านารกมีจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพระพุทธเจ้าทรงยืนยันมาอาตมาก็ขอยืนยันด้วยถ้าถามไม่เห็นไหมบอกว่าเห็นแล้ว เคยไปไหมสมัยที่มีสมัยที่มีชีวิตอยู่นี่เตอมตอบว่าเคยไปแล้วเคยไปมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กตายไปแล้วกลับฟื้นหลังจากนั้นก็ไปได้ตามปกติจะไปเมื่อไรก็ไปได้เป็นอย่างนี้ทุกคนอย่างท่านพลโทสมานวีระวัทยะท่านก็เช่นเดียวกัน ท่านตายไปเมื่อสมัยเป็นร้อยโทกลับมาแล้วก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวในแดนนั้นได,ได้เป็นปกติเพราะเป็นแดนที่เคยไปแล้วเพราะท่านตายเมื่อเป็นร้อยโทท้างกลับฟืน้นเขากลับมาส่งแดนที่ไปก็คือแดนนรกเป็นกันเมื่อกลับมาแล้วต่อไปก็ได้โอกาสท่านให้โอกาสจะไปเมื่อไรก็ไปได้ จิงขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดนรกสวรรค์มีจริงถ้าถามว่าเอาตัวเข้ายันไม่กลัวใครเขาว่าหรือก็ต้องตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ถูกทินทาเลยไม่มีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านาติโลเกอนิทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกพระพุทธเจ้าเองยังถูกนินทา อาตมาเป็นสาวกกลุ่นจิ๋วของพระองค์ทำไมจะไม่ถูกนินทาเวลานี้คำนินทาคำตีเตียงก็เกลื่อนโลกเต็มโลกไปหมดไปนห,หนักใจอะไรจะนินทาสักเท่าไหร่ก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันเนื้อใครเ็าสรรเสริญยังไงก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันนินทาก็แก่สรรเสริญก็แก่ จะนั้งคำนินทาและสันเสริญนั้งสองราการในบรรดาท่านผู้บริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำว่าจงอย่าถือเอาเลยทั้งสองอย่างใครเขานินทามาก็ส่งคืนกลับเข้าไปไม่ใช่นินทาต่อนะลองลองดูนิดเสกกิด,ดูหน่อยก็เร่าร้อนบางท่านก็ดี พอถูย้อนเขานิดกลายเป็นพระอาหารหันไปเลยที่ว่าเป็นพระอาหารหันนั้นไม่ใช่อาตมาทําให้ท่านเป็นพระอาหารหันนะท่านกลับพูดบอกว่าท่านไม่สนใจกับคํานินทาว่าร้ายอันนี้ก็ดีต้องขอบคุณท่านและขอสรรเสริญในความดีของท่านต่เราทําอย่างนั้นเต็มใจทําหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าลองทําดู เห็นท่านส่งมามากๆลองส่งกลับไปนิดหนึ่งดูทีว่าจะเดือดร้อนไหมสำหรับอาตมาเองไม่เดือดร้อนเพราะถูกนินทาไม่ใช่แต่รับหลังข้างหน้าในก็ยังถูกว่าถูกกล่าวเป็นปกติเรื่องความอกตัญญยูไม่รู้คนคนของคนที่มีกิเลสก็ย่อมมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดา การนินทานและสรรเสริญจะไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าตายชาตินี้แล้วจะไปไหนแก่ขนาดนี้แล้วยังไงไงก็ต้องตายเมนั้นเมื่อเราจะตายบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายหากำแพงมากั้นเอา,บายบูมิาไม้ก่อนดีกว่าคือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งยอมรับนับถือท่าน ถ้าเพราะคารวาตเอาศินห้าเป็นกำแพงกั้นเขาไว้อวายภูมิจะมาไม่ถึงบาปเก่าๆที่ทำไปแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบระมสุคตบอกว่าจะตามให้ลงโทษเราไม่ได้เลยเอาแค่นี้ก็ดีแล้วเจราหนบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังรายการนี้ถ้าต้องการหนีบาปก้อนหนึ่งอย่าลืมความตาย รายการในสองยอมรับทักถือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมและพระอริยสงฆ์รายการในสามทรงสินหห้บริสุทธิ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ท่งไว้จนกว่าจะตายตายเมื่อไรไปสวรรค์ไปพรหมนั้นดีไม่ดีก็ปานิพานตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องสิ่งและกำหนดสิข้อที่สองท่านบอกว่า จงยุดเว้นจากการลักขโมยจะยื้อแย่งและคดโกงและรัพย์ในทรัพย์สินของาบอกคนอื่นมาเป็นของเราเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธิริษัทว์เทาว่า,ากันในชาติปัจจุบันไม่ว่าใครทั้งหมดคนก็ดีสัตว์ก็ดีคำว่าสัตว์หมายถึงสัตว์ติรฉานก็ยังรับรักทรั์สินของตนเหมือนกัน เคยเห็นสุนัขแบ่งกินอาหาร <c oughs> ถ้ามีตัวอื่นเข้ามาแย่งมันสู้ใจขาดสู้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องสู้เพราะว่าชีวิตจะทรงอยู่ได้เพราะอาหารเป็นปัจจัยตายขาดอาหารได้อย่างหนึ่งความตายก็เข้ามาถึงเร็วความจริงยังไงไงก็ต้องตายแต่ก็ไม่มีใครอยากจะตาย ากว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายเว้นจากสิ่งก็เว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้ต่างคนต่างยึดถือทรัพย์สินของตนเป็นสิ่งสำคัญยินดีเฉพาะทรัพย์สินนี้ตนหามันได้เองโดยชอบธรมไม่ยื้อแย่งไม่คดโกงไม่หลอกลวงในทรัพย์สินของบุคคลอื่นใดโลกก็จะมีแต่ความสุขสุขไปด้านหนึ่ง ความจริงเรื่องทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องสำคัญมากแต่ว่าคนที่จะรักษาสิ่ข้อนี้หรือกำหนดกรรมบทข้อนี้ได้ก็ต้องมีอารมณ์ใจเหมือนกับข้อที่หนึ่งแต่แถมนิดหนึ่งอารมณ์ใจข้อที่หนึ่งคือเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารข้อที่สองนี่ก็มีเมตตาความรัก ุศาความสงสารเป็นธรรมะเข้าไปจับใจแถมอีกอันหนึ่งคือสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบทำเพราะทรัพย์สินของคนอื่นใดเราไม่สนใจอาจจะชอบใจบ้างอาจจะอยากได้บ้างอย่างเขาแต่ไม่ไม่อยากจะคิดลักไม่อยากจะขโมยไม่อยากจะคดโกง ต้องการจะหามาเองโดยชอบทำตามที่ความ,าม,ามสามารถจะพึงหาได้ <c oughs> ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายด้วยคนทั้งโลกรักษาสิงข้อนี้ไว้ได้โรคจะรวยมากคนเราก็จะรวยมากขึ้นท่านถามว่าจะรวยยังไงเวลาที่พูดนี้เขาบอกเศรษฐกิจตกสะเก็ด ค้ามาเศรษฐกิจตกสะเก็ดทุกคนกระวนกันแยมแย่พ่อค้าแม่ค้ากระวนว่าค้าขายไม่ได้ชาวเกษตรทั้งหลายก็บอกว่าแย่แล้วของได้มากขายไม่มีราคาบางรายของไม่ได้ซี่กร้ไรหนักขึ้นอีกทำนาข้าวก็เสียทำไร่พืชไร่ก็เสียถ้าเอาแถมต่อไปภาษีก็ขึ้นราคา สำหรับภาษีนี่พระไม่เคยรู้เรื่องเพราะว่าไม่มีไม่มีภาระไม่มีเงินจะเสียภาษีกับเขามีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยญาติโยมพุทธบริษ,ษัทเลี้ยงในเมื่อญาติโยมพุทธบริษ,ษัทท่านแย่พระก็เลยแย่ไปด้วยตามที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ว่านงทนว่าถ้าจะบ้านเขาจนพระกับหมาก็ตายก่อน ไปถามท่านข้าวถามทําไมเป็นอย่างนั้นขอรับหลวงพอ่อท่านบอกว่าในเมื่อชาวบ้านเขากินไม่อิ่มจ้าข้าวเท่านนมาใส่บาตรเจ้าข้าวที่ไหนไปให้หมาอันนี้จริงของท่านถ้าทุกคนเว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทตามที่กล่าวมาแล้วว่าตำรวจก็ไม่ต้องมีในอำเภอผู้ว่าพิพาษาแย,ยาก,การเรือนจำไม่ต้องมีทั้งหมด การรบราข้าบฟันซึ่งกันและกันเพราะทรัพย์สินก็ไม่มีเวลานี้สงครามเกิดขึ้นทั้งโลกแต่ไม่ใช่สงครามโลกนะมีประเทศไหนบ้างที่บอกว่าไม่มีสงครามอาจจะมีบ้างแต่ไม่กี่ประเทศนักแต่ละประเทศต่างคนต่างรบกันภายในประเทศบางรายออกมารบนอกประเทศก็มี ที่รบกันอย่างนี้เพราะอาศัยความโลภเป็นสําคัญอยากได้ทรัพย์สมบัติขอกคนอื่นมาเป็นขอตนเป็นสําคัญจริงทําอย่างนั้นในการรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันใช้อะไรบ้างใช้อาวุธใช้คนใช้อาหารใช้เบี้ยเลี้ยงใช้อุปกรณ์การต่างๆกระสุนตระนัดบรรดาแทพพุทธไวยส่กระสุนปืนนตระนัดราคาเท่าไหร่ ลูกระเบิดแต่ละลูกราคาเท่าไร่ชีวิตของคนแต่ละคนราคาเท่าไหร่รวงความทรัพย์สินต้องเสียหายเพราะว่าความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นสําคัญนี่จุดหนึงเรื่องของประเทศเรื่องใหญ่มากถ้ามาเรื่องส่วนตัวบุคคลถ้าการลักการขโมยกันไม่มีการปล้นสะดมไม่มีการโกงไม่มีเป็นต้น เอาง่ายๆว่าถ้าขโมยไม่มีถ้าขโมยไม่มีนี่ค่าใช้จ่ายในบ้านน้อยลงไปมากรายการแรกบ้านไม่ต้องทำแข็งแรงมม่นคงนักแค่บังแดดบังฝนได้เท่านี้ก็พอรายการที่สองไม่ต้องใช้เงินซื้อกุญแจม ประตูก็ไม่ต้องทําแข็งแรงกุญแจแต่ละดอกก็ไม่ต้องมีกุญแจแต่ละดอกที่ทํามันได้ต้องใช้เงินบ้านแต่ละหลังที่ทําแข็งแรงเพิ่มเงินขึ้นไปมากแล้วก็อาวุธยุโทบโายการต่างๆก็วกรณ์ต่างๆก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีการระแวดระวังนอนหลับแบบสบายคนก็มีประสาทดีมีโรแมนความสุข อารมณ์ใจมีความสุขปัญญาก็มีเมื่อใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิดใจเย็นเพราะหนึ่งไม่ฆ่ากันตามสินข้อที่หนึ่งไม่ฆ่ากันไม่ประทุษร้ายกันไม่ลักไม่ต้องละมัตะวังของไม่มีการลักไม่มีการขโมยกันอย่างนี้ทุกคนมีอารมณ์ใจเป็นสุขถ้าถามว่าจะรวยได้ยังไงก็ลองคิดดู ้ามีการลักมีการขโมยกันเป็นปกติเจ้าของบ้านก็ต้องเฝ้ารั์ตระวางแผนซับประสาทก็มือนร่างกายก็เพลียให้ร่างกายเพลียไปนี่การงานก็ลดตัวลงมันสมองไม่ดีปัญญาที่หาทรัพย์สินก็น้อยลงการคล่องตัวก็มีน้อยไปอันนี้อาจจะเห็นยาก <c oughs> เอาไง่ายๆถ้าบ้านไม่ต้องปลูกแข็งแรงนักเพราะไม่มีขโมยค่าใช้จ่ายลดลงไปเท่าไหร่สมมติว่าถ้าบ้านไม่ต้องมีกุญแจลูกกุญแจดอกหนึ่งเวลานี้1ิบ,บาทซื้อไม่ได้แล้วสมมติว่าคุลูกกุญแจดอกละสิบบาทเวลานี้มีคน52ล้านคน ท่าคิดว่ามีบ้านสักสิบล้านหลังหลังหนึ่งใช้กุญแจนหนึ่งดอกสิบดอกละสิบบาทสิบล้านหลังนี้เข้าไปร้อยล้านแล้วต้องเสียหายแบบเราแล้วก็งบประมาณเจ้าหน้าที่งบประมาณผู้ควบกลุ่มงบประมาณพิจาสาใหญ่การสารต่างๆที่ต้องสูญเสียไปมันเท่าไหร่ถ้ารักษาสิ่งข้อนี้ได้ประเทศชาติจะเจริญมาก มีความสุขมากรัฐบาลก็มีความเยือกเย็นใจมีรัฐบายก็ได้ไม่มีรัฐบายก็ได้เพราะคนไม่คิดฆ่ากันไม่คิดลักไม่ขโมยกันเราก็จะมีแต่ความสุขไม่ต้องหาใครเข้ามาตัดสิน <c oughs> การเป็นถ้อยร้อยความสู้คดีในโรงศาลนั่นมันหมายถึงความ บรรลัยแห่งทรัพย์สินไม่เกิดขึ้นต้องจ่ายเงินจ่ายทองเสียเวลาการงานแล้วก็ดีจะแพ้ชนะแล้วก็ยังไม่รู้ถ้าแพ้ก็แย่ใหญ่ถ้าชนะได้มาก็ไม่คุ้มค่าแห่งการเป็นความเงินอาจจะได้มาคุ้มค่าแต่เวลาที่เสียไปบรรดาเต็มพุทธบริษัท รวมความว่าสิงค่อสองคุ้มครองโลกให้มีความสุขมากแต่กว่าเราสามารถรักษาสินงข้อนี้ได้จะไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจในเมื่อเขาไว้วางใจเขาก็รักในเราเขารู้ว่าเราเป็นคนใจดีมีเมตตามีคนเป็นคนใจดีมีกรุณา,นาความสงสาร อารมณ์ใจเราก็ชุนชืน่นใจดีไม่ได้ความสันโดจินดีเฉพาะทรัพย์สินของตนไม่ต้องการทรัพย์สินของคนอื่นที่ได้มาโดยไม่ชอบธทมไปบ้านไหนเขาก็ยินดีรับเราก็มีความสุขเจ้าของบ้านก็มีความสุขแขกผู้ไปหาก็มีความสุขมีแต่หน้าตายิ้มแยม้มแจ่มใสเขาหากันทรัพย์สินก็ไม่เปลือง นี่เป็นว่าในปัจจุบันก็มีความสุขแล้วที่ที่านบอกว่าสีเลนะสุขติยันติบุคคลที่ทรงศีลได้จะมีความสุขสีเลนะโพกสมัมมาทาถ้าไม่มีการลักไม่ขโมยซึ่งกันและกันไม่ทุสร้ายซึ่งกันและกันทรัพย์สินก็ไม่หายทรัพย์สินก็ไม่เปลี่ยนความดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ก็มีแก่บคุคคลทุกคน ไม่ต้องไปนั่งกลัวโจรแบบในสมัยปัจจุบันในปัจจุบันนี้แม้แต่ในธนาคารเขายังปล่งเลยนั้นมาปล้นก็ทั่งบ้านธนากาทั้ง,นธ,นง,นธ,นงนธนาคารขามโมยของบ้านผู้พิพากษาขามโมยของบ้านนายตำรวจชาวบ้านก็ยำแย่แล้วที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตำหนิทางราชการนะไม่ใช่ตำหนิท,งทงางรัฐบาล ไม่ว่าใครทั้งหมดไม่ต้องการให้มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแต่วกำลังใจของชาวโลกเต็มด้วยความวิปริตคิดว่าได้ทรัพย์สมบหัตเขาางคนอื่นมาได้แล้วจะมีความสุขแต่ความจริงคนที่รักขโม,มยเขากินก็ไม่มีความสุขต้องนั่งระแวงนอนระแวงอยู่เสมอได้ทรัพย์สินเข้ามาแล้วบรรดาแทนพุทธบริษัท หาความสุขไม่ได้เกรงว่าจำเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบรู้บ้างเกรงว่าเจ้าของก็จะจำได้บ้างเจ้าของก็จะรู้ตัวบ้างจะนั่งนอนจะนอนก็สะดุ้งอยู่เสมอนี่เป็นการที่ไม่มีความสุขเลยการละเมิดสินถ้าทรงสิงข้อนี้ได้เราก็ไม่นอนสะดุง้งไม่ต้องเกรงใครก็มาจับมากลุ่ม ก็รวมความแล้วว่าถ้าปฏิบัติสิ่งข้อนี้ได้ในชาติปัจจุบันทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็ดมสมบูรณ์ขึ้นไม่หนักใจในความเป็นอยู่ก็ไม่เสียเปล่าไม่เสียเพราะกโมยรักไม่เสียเพราะก่อมยปล้นไม่เสียเพราะการถูกโกงไม่เสียไปเพราะถูกการยักยอกถ้าเราไม่เสียขนาดนี้การเสียอย่างอื่นก็น้อยเต็มที กาจะกินจะใช้เนี่ยมาเรื่องเล็กๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของธรรมดาธรรมดาเรามีมากกินมากมีน้อยกินน้อยแต่พวกรักพวกโมยทสิเรามีน้อยแกก็ลักหมดเรามีมากแกก็รักหมดเรามีมากแกก็โกงหมดเรามีน้อยแกก็โกงหมดดีไม่ดีแกโกงเลยหมดพวกปล้นจี้บางทีก็ปล้นจี้เลยหมด หมดตัวแล้วอยาตัวไปเป็นไปเป็นกันเอาค่าถ่ายนั่นหมายความว่าถ้ามีที่ดินที่ซายอยู่พื้นที่อาสังหาได้มทรัพย์เคลื่อนที่ไม่ได้ยังต้องจำนำจำจองแล้วขายรีบเอาเงินไปถ่ายกลัวพุ้นกลคนที่ถูกจับไปจะตายนี่ความเร่าร้อนเพื่อการไม่เคารพสิ่งข้อนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนเคารพสิงข้อนี้ก็มีแต่ความสุขนิว่ากันด้านปัจจุบันถ้าสัมบรายาพบบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าตายไปแล่นโลกหน้าคนที่ทรงสิงข้อนี้จะมีอาการเป็นยังไงก็มาว่ากันถึงกำลังใจก่อนตายก่อนก่อนที่เราจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจิตของเรามีเมตตาความรักกราณาความสงสารมีความสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามันได้โดยชอบธรรมคำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่นะเนังสือต้องเขียนไว้แต่ว่ายินดีเพราะทรัพย์สินที่มีอยู่นั่นก็หมายความว่าเราหาคนได้เท่าไรยินดีเท่านั้นไม่ใช่ไม่หาเลย ความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่ความโลภขยันหมั่นเพียรโดยทําไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโดยชอบโดยชอบธรรมอย่างนี้ทําได้ไม่มีอะไรเป็นโทษไม่มีอะไรเป็นบาปน่นเองเมื่อท่านนั้นหลก่อนเสยาตายกําลังใจเป็นสุขหนึ่งเมตตาความรักสองรุณาความสงสาร สามชั้นโดดจินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมก็ไม่มีอรมณสะดุดใจกับใครจิตใจก็ชุ่มชื่นถ้าทรงความดีสามรายการนี้ได้และเว้นยาการก,ก,ก็เว้นแน่เว้นยาการลเมิดสิ่งข้อสามแน่คุณธรรประเภทนี้ถ้าจะก่อนจะตายใจยังทรงความเมตตายอยู่เป็นต้นท่านผู้นั้นตายแล้วในชาตินี้ ชาติต่อไปที่เข้าถึงใหม่ก็ลงอบายภูมิคือมินรกเป็นต้นไม่ได้ลงไม่ได้แน่แต่เคลนลงไปเขาขับตีตายเลยคนนรกเขาไม่ต้องการคนดีเขาต้องการแต่คนเลวลงนรกไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปเป็นเทวดาหรือพรหมกำลังใจอ่อนก็เป็นเทวดาเข้มแข็งมากหน่อยก็ไปเป็นพรหม ต่อมาทั้งหมดวุณรสนามารมีจากการเป็นเทวดาหรือผมไปไหนลงมาปั๊บก็ยับยังอยู่แค่มนุษย์โลกก่อนพอมาถึงมนุษย์โลกความดีสาเร็จก,การก็ตามมาด้วยความดีสาเร็จก,การคือเมตตาความรักกุณาความสงสารสันโดษยินดีเพราะสัพย์ผิงก็ตนนิหาได้โดยชอบธรรม ไม่คดไม่โกงใครก็ตามมาหนึ่งเมตตาความรักกรุณาความสงสารทำให้ท่านผู้นั้นเป็นคนสวยมาสวยแล้วถ้าอยากไปที่ไหนก็ตามจะได้รับความเมตตาปราณีจากคนทุกคนในที่ทุกสถานอย่างที่ก็พูดกันว่าบางคนมีสนเสน่ห์เหลือเกิน จะไปนั่งที่ไหนจะไปที่ไหนมีคนต้อนรับยินดีจะมีการม,มีคนเมตตาปราณีเสมอสงเคราะห์เสมอนี่ระบรรดาเทพุทธิริษัทเพราะคุณแห่งความดีคือเมตตากรุณาความสงสารต้องสอนโดยการนี้เป็นปัจจัยให้เกิดกับท่านและต่อไปนอกจากตัวจัดสวย จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายแล้วทรัพย์สินเย็นเป็นสุขื่อทรัพย์สินของท่านผู้นั้นอยู่เย็นเป็นสุขคือทรัพย์สินของคนทั้งหลายที่มีความดีประเภทนี้จะปลอดภัยสี่ประการ 1. ทรัพย์สินของท่านจะไม่เสียหายเพราะไฟเผาผลาญ ไฟจะไม่ยอมไหม้ทรัพย์สินของท่านหลายเหล่านั้นเรื่องไฟไหม้นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์หลายวาระมีโยมท่านหนึ่งมาบอกว่าท่านอยู่ทางด้านตลดาดหลวงอะไรบางทับสะบางสะแกวัดสะแกแห้วมั้งลงสะแกสะแกจะมาก็จำไม่ถนัดท่านมาพูดเสียตกใจไฟไหม้หลังที่หนึ่งบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านของท่านเป็นหลังที่สองไฟไม่ยอมไหม้เปลวไฟพุ่งข้ามหลังคาของท่านไปไหม้หลังที่สามขณะที่อยู่ติดติกันยังไม่ยอมไหม้ไปไหม้หลังที่สามนี่ละบรรดาทา่านพุทธบริษัทท่านที่รักษาสินครอรงสินงข้อที่สองได้หรือ <c oughs> กรมบทสิบก็เช่นเดียวกันเหมือนกันหนึ่งไฟจะไม่ไหม้บ้านของท่าน เรการที่สองน้ำจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านรการที่สามลมจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านเรการที่สี่โจรขโมยมองไม่เห็นบ้านท่านเขามองเห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่อยากจะลักไม่อยากจะขโมยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณความดีแก่สิ่ข้อที่สามที่ท่านทรงไ้ได้ นี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าศีลเณโภก็สัมัทาานะท่านที่ทรงสิงข้อที่สองรายการนี้ได้ที่ที่สองนี้ได้นะทรัพย์สมบัติที่ท่านจะพึงหามาจะหาได้มีการคล่องตัวมากไม่เสียสายที่ไม่ไม่เสียหายไปเหตุสามเปสี่ระการแล้วการหาทรัพย์สินนี้คล่องตัวมาก จะทำอะไรก็ตามปีมีการทํามาค้าขึ้นอยู่เรื่อยการค้าขายแถวใครกขาขาดทุนคนประเภทนี้ขาดทุนไม่เป็นมีอย่างเดียวได้กำไรน้อยหรือกำไรมากยังไงยังไงก็มีกำไรกันแน่จะทำพืชไร่ต่างๆและทำนาก็ตามเสียหายยากมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอาตมารู้จักมากน,นาน บ้านนี้ก็มีเรื่องแปลกไม่ขอยกเชื่อของท่านมาแต่ท่านมีความเคารพมีความจริงใจอยู่มากขึ้นจะสรางขึ้นจะมทราบสิ่งของใครใน,ในชาตินี้นะทราบสิ่งเขาบุคคลอื่นใดท่านไม่แตะต้องจริงๆเรื่องการบคันโกงมีอย่างเดียวให้ใครใครคล้องขึ้นมาถ้าไม่เกินวิสัยยืมให้ยืม,ยมกู้ให้กู้ กูก็ดอกเวียก็เอาไม่แพงดีไม่ดีก็ไม่เอาเลยวัดวาทั้งหลายถ้าทำงานเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยท่านมีเครื่องกระแสไฟฟ้าก็ไปช่วยมีเครื่องสูบน้ำก็ไปช่วยตัวเองก็ช่วยตักน้ำช่วยต้มถือแกงทำงานทุกอย่างเป็นที่รักของคนทุกกลุ่มบ้านนี้แปลกทำไร่ บางปีชาวบ้านใกล้เคียงแลทั้งบริเวณทั้งตำบลแลอหลายตำบลร่วมกันเสียหายกันยับเยินข้าไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งผักไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งสัตว์เพี้ยกินหมดแต่วันนี้ก็ต้องมีกำไรปีนั้นก็นหลายหมืน่นอย่างสมัยเงินแพงๆกว่านี้ค่าเงินสูงกว่านี้ก๋วยเตี๋ยวชามนาสิบสตางค์หรือห้าสตางค์ เขาเสียหายหมดบ้านนี้มีกำไรสองสามหมื่นบาทถ้าเขาได้กันบ้านนี้มีกำไรเป็นแสนนี่ผลของการทรงสิงข้อนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทแม้ในชาติปัจจุบันยังให้ผลขนาดนี้ชาติต่อไปจะเป็นยังไงจะนั้นขอบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งความดี ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินสีต้องการนินรกทุกคนก็พยายามทรงสินข้อที่สองอีกด้วยอีกข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ผดผ่องซึ่อไม่เกินวิสัยมองดูเวลาที่บรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายเวลาหมดเสร็จแล้วพูดต่อไปก็ไม่ได้ก็ขอ,อยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี